ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้โอนเงินประกันรายได้ข้าว สองงวดรวดนะครับ ให้กับพี่น้องชาวนา มาดูกันว่าจะได้เงินกี่บาทเนาะ เริ่มจากงวด ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับ คือคนที่ไปขึ้นทะเบียนปลูกข้าว แล้วก็ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็จะได้รับเงินดังนี้ครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ดูราคาต่อบาทต่อตันเนาะ ราคาเกณฑ์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนส่วนต่างเนี่ยจะได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ส่วนข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่น กว่าบาท ข้าวเปลือกเหนียวราคาเกณฑ์กลาง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท ข้าวสามอย่างนี้นะครับ ข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเหนียวเนี่ยราคาส่วนต่างนะครับ เขาบอกว่าราคาเกณฑ์กลางจะสูงกว่าราคาประกันด้วย อ่ะ อันนี้คืองวดที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อมาเป็นงวดที่ ยี่สิบแปด นะครับ คนที่ไปขึ้นทะเบียนปลูกข้าว ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ราคาส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทกว่า ส่วนข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเหนียวเนี้ยนะครับ ราคาเกณฑ์กลางจะสูงกว่าราคาประกันครับ นี่คือเงินที่พี่น้องนะครับจะได้รับเงินเข้าบัญชีธกสในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ สอง งวดเลยคือ ยี่สิบเจ็ด กับงวดที่ ยี่สิบแปด ครับ หากพี่น้องเกษตรกรท่านใดจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ